สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆของ Serpico คันนี้นะครับ ปั๊ม Brembo มือคลัตช์ สายระฆังแท้ โช้คแก๊สซี่ครับ คันนี้ว่าจะขายนะครับ แต่ไม่รู้จะขายเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รถผมครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องจะเร้าไหม ทีเดียวติดครับ ไม่รู้จะขายเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รถผม